2 วันต่อมา ภายในจวนเจ้าเมือง เป็นยังไงบ้าง ไปแลกมาได้เท่าไหร่แล้ว คือหนูของพวกนี้ หากเอาไปขายจะได้เงินมา 70,000 ตำลึงทอง ยังขาดอยู่อีก 30,000 ตำลึงทอง ทำยังไงดี ของมีค่าในโจรก็เอาไปขายแล้วก็ ไปแลกเป็นเงินหมดแล้ว ใช่ เสี่ยวชิง เจ้าไปเลือกดอกไม้ที่ล้ำค่าไปสวนมาให้หมด ซูเย่ ท่านพ่อ ทำไมท่านกลับมาเร็วจัง หากข้ายังไม่กลับมาอีก โจรเจ้าเมืองคงถูกเจ้าขายไปแล้ว เจ้าใช้จ่ายเงิน100,000 ตำลึงทองโดยไม่พริบตาได้ยังไง ไม่ว่าตระกูลของเจ้าจะรวยมากแค่ไหน เจ้าไม่ควรจะใช้จ่ายมือเติบเช่นนี้ได้ ท่านพ่อ ท่านใจเย็นก่อนนะ มองตาท่านพ่อแบบน้อยใจ ฮ่า ช่างมันเถอะ ตระกูลเรายังพอมีเงินซื้อทองไม่ได้อีก 100,000 แผ่น ก็ไม่ใช่ว่าตระกูลของเราไม่มีเงินหรอกนะ เจ้ายังขาดอีกเท่าไหร่ ขาดแค่ 30,000 ตำลึงทองเท่านั้น รับไป นี่คือกุญแจสินสมรสของท่านแม่เจ้า ข้ากับท่านแม่เจ้าเตรียม ไว้เพื่อเป็นสินสมรสของเจ้าในอนาคต ท่านพ่อ ในอนาคตข้าขอสัญญา ข้าจะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอีกเด็ดขาด ข้าจะเก็บเงินไว้ให้ท่านพ่อหมดเลย ช่างเป็นลูกกตัญญู ไปพาคนผู้นั้นกลับมาเสีย ข้าอยากจะเห็นนะ ว่าเป็นเทพบุรุษท่านใดที่ลงมาจุติมายังโลก และทำให้เจ้าสับสน และหลงผิด แม้กระทั่งจะขายบ้าน ไม่มีทางที่จะนำคนกลับมาได้ 100,000 ตำลึงทองนี้ มันเป็นราคาแค่หนึ่งคืน ใครก็ได้มาช่วยพ่อข้าที น้อยนางลูกจะทำให้ข้าโกรธมากเลยนะ เฮ้ย เมื่อคืนอันตรายชะมัด ไว้ท่านพ่อสงบสติอารมณ์ได้ก่อน ค่อยกลับจวนละกัน คุณหนู ให้ตายสิ ลืมถามว่าเก็บสินรบไว้ที่เรือนไหน กุญแจดอกนี้ใช้เปิดเรือนใด คุณหนูท่านลืมอีกแล้วเหรอ สินสมรสทั้งหมดของเฮอหยินอยู่ที่เมืองหลวง กุญแจดอกนี้เป็นของโจรหลังเก่าในเมืองหลวงเจ้าค่ะ หากใช้รถม้าไปที่เมืองหลวงต้องใช้เวลาเดินทาง อย่างน้อย1 เดือน แล้วข้าจะจ่ายเงินทันวันพรุ่งนี้ได้ไงกัน นึกออกแล้ว นำชุดโต๊ะเก้าอี้ในห้องรับแขกที่เป็นไม้หนานไห่อายุ 1,000 ปี ไปขายในราคาถูก แล้วรีบนำเงินมาให้ข้า เจ้าค่ะคุณหนู ริมคลอง ฮ่า ตอนนี้ก็สามารถรวมเงินได้ในครบ100,000 ตำลึงทองแล้ว เสียงหัวเราะ เสี่ยเหลือง เจ้ารู้อะไรหรือไม่ ข้าได้มาว่าเจ้าเมืองน้อยทำให้ตระกูลเสียหน้าอีกแล้ว คราวนี้นางถึงกับทำให้คลังในโจรไม่เหลืออะไรเลย สตรีที่สุรุ่ยสุร่ายอย่างซูเย่ที่มีอนุนับไม่ถ้วน อย่าไปพูดถึงนางเลยอัปมงคล ก็จบตอนที่6แล้วนะคะ หากข้าจำไม่ผิดเสี่ยเหลียงเมื่อ2 วันก่อนเจ้าเกือบถูกเจ้าเมืองน้อย ลักพาตัวไปนี่นะ เฮ้อ นางปกแป้งหนาอย่างกับผีคนอย่างนางน่ะไม่คู่ควร ดูเหมือนว่าจะถูกว่าร้ายอะไรไปหน่อยนะ เอ๊ะ จินชุนเฉา นี่ไม่ใช่สมุนไพรทั่วไป ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะพบเจอมันที่นี่ได้ เอ๊ะ แม่นางผู้นั้นเป็นใคร นางงดงามมาก แม่นาง อยากมาล่องเรือที่ทะเลสาบกับพวกเราหรือไม่ อยากสิ ข้าแค่ขึ้นเรือลำนี้ เพื่อไปรับของก็เท่านั้น ข้าน้อยอย่างซวนไม่ทราบว่าแม่นางชื่ออะไรหรือ ขอทราบได้หรือไม่ ซูเย่ เอ๊ะ แม่นางผู้นี้ เป็นชาวต่างเมืองใช่หรือไม่ เจ้าคงจะไม่รู้เจ้าเมืองน้อยแห่งเมืองซวนเย่ ก็ชื่อซูเย่เช่นกัน ซูเย่ผู้นี้ชอบชูบุรุษมากที่สุด ยโสโอหังชอบวางอำนาจไปทั่ว และทำแต่เรื่องอื้อฉาว ในเมืองซวนเย่ไม่มีใครกล้าใช้ชื่อ ที่ชั่วร้ายเหมือนนางเลย อื้อฉาวต่างเมือง เมื่อ2 วันก่อนเรือนอิงเชิงของพวกเรานะถูกไฟไหม้ผู้คนอยู่ในนั้นล้วนถูกไฟคลอกตายหมด ว่ากันว่าทันทีเจ้าเมืองน้อยก้าวเท้าออกจากเรือนอิงชุน ก็เกิดเพลิงไหม้ทันที นั่นน่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของนาง ฮะ เรือนอิงชุนถูกไฟไหม้ข้ามัวแต่หาเงินมา2 วันแต่เรือนอิงชุนกลับเกิดไฟไหม้แล้ว เอ้า ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่ต้องเสียเงิน100,000ตำลึงทองแล้ว แม่นางท่านมองน้องชายข้าแล้ว ท่านคิดว่าเขารูปงามหรือไม่ ก็พอใช้ได้นะ แต่ดูดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถสู้สู้ชิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกได้นะ ฮะ แซงอะไรอยู่ อ้าวเจ้ามาเหอขนาดนี้เพราะเจ้ามีจุดประสงค์ที่อยากจะทำ อะไรกับเขาใช่หรือไม่ เจ้าพูดเหลวไหล เจ้าเป็นใคร ถึงได้กล้ายั่วยุความสัมพันธ์ของพวกเรา เจ้า จินชุนเสา จะจินชุนเฉา ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะได้พบสมุนไพรหายากได้ที่นี่ ชายชราหยุดเรือให้ข้าด้วย ไม่ให้ไปจนกว่าเจ้าจะมอบจินชุนเฉามา ก็จบตอนที่7แล้วนะคะ หากเจ้าไม่ได้ลงเรือของพวกเราเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าจะได้ จินชุนเฉา เอามาให้ข้า ต่อให้ไม่ไป นั่งเรือของเจ้าจินชุนเฉาก็เป็นของข้าอยู่ดี ตอนหาที่ตาย เจ้า ข้าทำไมนะหรือ กล้าดียังไงถึงได้ดีข้า เจ้าลงมือก่อนข้าแค่ป้องกันตัวเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าแม่นางซูจะเป็นคนอารมณ์รุนแรงเช่นนี้ ข้าเป็นคนอารมณ์รุนแรงเพราะเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือ เอ๊ะ นี่ท่านหมายความว่าอย่างไงกัน เซี่ยเหลียงทายาทสายตรงของตระกูลเซี่ยศิษย์ตระกูลหลักในเมืองหลวง ข้าจำได้ว่าเป็นเจ้า ท่านเจ้าเมืองน้อย เสี่ยวชิง อ่ะท่านเจ้าเมืองน้อย ในโจรมีบางสิ่งไม่ปกติโปรดกับโจรไปตรวจสอบ เจ้าค่อยๆพูดว่าที่โจรเกิดอะไรขึ้น มีคนต้องการสูตรยาไม่รั่วแต่ในท่านปฏิเสธที่จะให้ และดูเหมือนฝ่าย สูตรยา เอ๊ะเดี๋ยวว่าจะเป็นชูชิง กลับไปกันเถอะ สิ่งที่ข้าให้เจ้าไปทำ เจ้าทำได้หรือไม่ คุณหนู ชุดเคลื่อนตัวเก้าอี้ไม้หนาไห่ อายุ1,000 ปี ขายได้50,000ตำลึงทองเจ้าค่ะ วางไว้ที่ห้องตามที่ท่านสั่งเจ้าค่ะ เจ้าไม่โดนกับโจรนะ ให้ไปหาคนที่ซื้อเครื่องเขียน เอ๊ะ ให้ไปหาคนที่ซื้อเครื่องเรือนชุดนั้น เจ้าค่ะ โจรเจ้าเมืองโซนแย่ หากเป็นคนพวกนั้น ต้องรู้สึกอย่างไงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <coughs> เสียงไอ เป็นเขาจริงๆด้วย ถ้าเจ้าเมืองซูเหตุใดต้องกังวลด้วย มันก็แค่ของของคนตาย มันจะสำคัญกับชีวิตของมนุษย์ได้ที่ไหนกัน <laughs> หากมาขู่สองสามคำเพื่อให้ข้ามอบสุดยาลับของบรรพบุรุษ เจ้าจะถูกฆ่าที่ถ้าเป็นท่านเจ้าเมืองโซนแย่มากเกินไปแล้ว ก็จบตอนที่8แล้วนะคะ ที่ท่านเจ้าเมืองพูดมา มันก็ถูกต้องสุดๆ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ แย่แล้ว หากทำให้ชายใจเหี้ยมพวกนี้โกรธแค้น ทุกอย่างก็จบสิ้นแล้ว เดี๋ยวก่อน ผู้มีพระคุณ เหตุใดท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เจ้ารู้จักหรือ ข้า <coughs> การกระทำ ดื่มน้ำ ปฏิบัติตาม รู้สึกดีขึ้นหรือไม่ ดีขึ้นแล้ว ยาของตระกูลซูของเราใช่หรือไม่ มันคุ้มค่าที่ได้ผู้อื่นอย่างกับลูกกวาดหรือ เหตุใดนายท่านถึงยอมกินสิ่งที่นางยื่นให้ โดยไม่ถามอะไรสักคำ แถมยังเรียกนางผู้มีพระคุณ วันนั้นผู้มีพระคุณทิ้งข้าไว้ที่เตียงคนเดียว ท่านหายไปที่ไหนมา ไม่ใช่ข้านะ ข้าไม่ได้ทำเช่นนั้น วันนั้นข้ามีธุระด่วน จึงรีบไปน่ะ รู้สึกช็อกสุดๆ วันนี้ท่านมาที่โจรเจ้าเมืองทำไมหรือ หลบหลังข้าเร็ว คงจะมาดึงเอาหินวิญญาณออกจากตัวข้าแน่ๆเลย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเมืองซูมีสูตรยาของบรรพบุรุษมี่รั่ว ที่สามารถบรรเทาอาการถูกพิษได้ ข้ามาที่นี่เพื่อเพราะมัน แค่มาขอสุดยาแค่นี้หรือ ตอนนี้มีอีกเรื่องแล้ว ผู้มีคุณท่านไม่ใครกันแน่ ช่างมันเถอะ ไม่ช้าก็เร็ว อย่างไงเขาก็ต้องรู้ข้าอยู่ดี ข้าเป็นท่านเจ้าเมืองน้อย สูแย่นะ นางมีหินวิญญาณอยู่ในตัว ปรากฏว่าท่านคือท่านเมืองน้อยในตำนาน ท่านพ่อ การช่วยชีวิตคนเป็นการสร้างพระพุทธเจ้าเจ็ดชั้น เหตุใดเราไม่ขายสุดยาไม่รู้ให้เขาล่ะ หากเขาไม่ได้พบกับซูรั่วเขาคงไม่มีทางรู้เรื่องเกี่ยวกับหินวิญญาณ ส่วนมีรั่วรีบขาย เร็วๆเขาจะได้รีบกลับไปสักที เอาล่ะ เพื่อสนองความเห็นแก่ตัวของเจ้า เจ้าขายของทุกอย่างในจวน และยังจะขายของที่สืบทอดจากบรรพบุรุษอีก นั่นมันเป็นรากฐานของตระกูลซูนะ ท่าน ข้าบอกนะ ข้า หุบปาก เจ้ามันว่าไปแล้ว ผู้อาวุโสเสียงดัง สำนักเซี่ยหุยเหมิน เอ๊ะ ก็จบตอนที่9แล้วนะคะ ตอนที่10นะคะ นายท่าน เจ้าเป็นนายของสำนักเซี่ยหุยเหมิน นี่ตั้งใจใช้กำลังบังคับข้าหรือ ท่านผู้มีคุณเพื่อเขาก็ใจผิดแน่ๆเลย สายซื่อ สายซื่อ นายท่าน ที่ท่านหมายความว่าอย่างไง ท่านอยากได้มีด้วยใช่หรือไม่ พวกเราจะขายให้ท่าน ข้าไม่ควรเขียนให้เจ้าเป็นเจ้าสำนักเซี่ยหุยเหมินที่ทรงพลัง ไม่ควรเขียนให้กลุ่ม ให้เป็นกลุ่มนักฆ่าที่โหดเหี้ยมที่สุดเลย แม่ผู้สร้าง ขยิบตาตอบรับ ขออภัยมาผิดที่ครับ ถอนกำลัง เอ๊ะ กลับไปแล้วเหรอ ตอนนี้ผู้มีพระคุณเชื่อข้าแล้วหรือยัง ไม่ว่าเจ้าจะใช้กำลังบังคับ หรือหลอกล่อให้ข้ามาสุดยาให้ ข้าก็ไม่ให้เจ้า เว้นแต่ข้าจะตาย เรือนไข้เสียสือชิง นี่คือยามีเลือที่ท่านต้องการ มันเป็นพอให้ท่านกินได้สักพัก หากกินหมดแล้วค่อยมาหาข้าอีกก็ได้ อาแย่เต็มใจมอบยาล้ำค่าให้ข้าจริงๆหรือ เรียกซะ สนิทสนมเลยนะ สูตรยามีเลือเป็นมรดกสืบทอดของตระกูลซู ทั้งยังเป็นรากฐานของตระกูลซู ของข้าในวงการหลบยา ท่านพ่อข้าไม่ยอมขายมันหรอกนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อไหร่ที่ข้าได้สืบทอดตำแหน่งประมุขตระกูล ข้าจะมอบให้ท่าน กระซิบ เหตุใดท่านถึงดีกับข้า ข้าไม่แค่เห็นคนที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ท่านคิดว่าข้านั้นงาม ท่านเลยอยากช่วยเหลือข้า ใช่ ข้าหลงใหลความงามมาโดยตลอด และข้าตามืดบอดเพราะความงาม เอ๊ะ คุณหนู นายท่านโมโหแล้ว บอกให้ท่านรีบไปหาที่สวนหลังบ้านเจ้าค่ะ ข้ามีธุระแล้ว ให้ส่งนะ ช่างเป็นสตรีที่แปลกประหลาดจริงๆ หากจะบอกว่ากลัวข้า แต่กลับช่วยเหลือข้ามา4-5 ครั้ง หากบอกว่าหลงใหลในความงามของข้า แต่หลังจากช่วยข้าแล้วนางไม่เคยทำอะไรข้าเลย นายท่าน เรายังต้องการสูตรยามีรั่วกับหินวิญญาณอีกหรือไม่ ไม่รีบ ยังมีเวลาเยอะ เจ้าลูกบ้า เจ้าเล่นบ้าอะไรอยู่เนี่ย ไปข้าเดี๋ยวนี้นะ จินเอ๋อนั่นเป็นท่านพ่อของข้านะรีบปล่อยข้าเร็วๆเข้า จินเอ๋อชื่อเถาวัน เจ้าเด็กดื้อนี่ เจ้าจะเปลี่ยนกฎหมายแล้วมาฆ่าพ่อตัวเองใช่หรือไม่ ท่านพ่อ ข้าจะกล้าดีทำเช่นนั้นได้ยังไงกัน ข้าเห็นว่าเจ้ากล้าดีมาก เฮ้ย ก็จบตอนที่10แล้วนะคะทุกคน